ชาวเน็ตไต้หวันคนหนึ่งมาโพสต์ภาพเมืองไทย
นะเออเนี่ยอยากรู้
ลงโลกออนไลน์
เออ
โอ้โหช่วงนี้มีคนโพสต์ภาพเมืองไทยลงโลกออนไลน์เยอะเนาะ
ก็ใช่ส
อย่างเช่นว่าคินจีนมันแต่คนไต้หวันเขาโพสต์ภาพนี้ <laughs> ภาพนี้ค่ะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของชาวเน็ตก็คือ
วิดีโอเนี่ยเหรอ อ๋อนี่นี่ที่เขาโพสต์
สายไฟขนาดใหญ่ที่มันระโยงระยางเขาก็มีแคปชั่นด้วยนะคนไต้หวันบอกว่านี่เป็นสายไฟที่เยอะที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาอ่ะเขาบอกว่าโพสต์เนี่ยเป็นไวรัลเร็วมาก
เออ เออ เออ
ชาวเน็ตเอ่ยแซวสายไฟที่ไทยกันยกใหญ่
จ้ะ
มีบางคน คอมเมนต์บอกว่านี่คือเคล็ดลับอันชาญฉลาดสำหรับวิศวกรเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะไม่ถูกไล่ออกวงเล็บเพราะคนอื่นไม่สามารถแก้สายไฟได้
ก็ใช่
อ่
อ่า
รู้อยู่คนเดียว
าอ่า
แล้วก็อีกอันคือ
เออ
นี่คือเส้นผมที่ติดอยู่ในรูระบายน้ำ
แล้วก็ดึงขึ้นมา
เอออะไรอย่างเงี้ย
เป็นพันกันเนาะยุ่งเหยิง
เขาบอกว่า แล้วอีกคนบอกว่ายุงยังต้องหลงถ้าได้เข้าไปในสายไฟนี้เนี่ยเห็นนะ
ดูแต่ละคอมเมนต์
อันนี้แซวๆนะ
ชาวเน็ตไม่ว่าประเทศไหนเนี่ยนะก็มีมุมแบบว่า
เออ ใช่ใช่
โจ๊กอะ
ใช่
แต่เอาจริงนะคือบะ ที่พัทยาก็มีแบบนี้สมัยก่อนอะ
อืม
ตรงเออแล้วก็มีนักท่องเที่ยวถ่ายรูปแบบยืนคู่อะ
อื
ที่บ้านเขาไม่มีนึกออกไหมเหมือนเราเวลาไปต่างประเทศอะไรที่เราไม่มีในบ้านเราเราก็ไปถ่ายคู่อย่างเงี้ยแล้วบ้านเขามันไม่มีเขาจริงๆนี่พูดสาบานเพราะว่าเวลาไปแบบเลี้ยวพัทยไอ้ตรงแยกสุขุมวิทจะเข้าพัทยา
ม
เออเออ
เหนือพัทยาใต้อะไรสมัยก่อนอะ
เออ เออ
แต่ปัจจุบันนี้ไม่น่ามีแล้วนะมันก็ไปเป็นอย่างเงี้ยก็เห็นฝรั่งอะถ่ายรูปกัน
ถ่ายแบบนี้ใช่ไหม
ถ่ายรูปแบบคู่อะแบบอู้ตื่นเต้นแบบดีใจอืมที่บ้าน
เออ เออเออเออ คืออย่างนี้ <laughs> เขาบอกว่าสื่อท้องถิ่นเนี่ยที่นู่นน่ะ
อืม
คนวงในออกมาชี้แจงว่าที่สายไฟของไทยมีเยอะอย่างเนี้ยนะ
อืม
อืม
เพราะถ้าหากสายไฟเส้นใดเส้นหนึ่งเสียไป
อืม
การรื้อซ่อมมันค่อนข้างยาก
อืม
อืม
จึงแก้ปัญหาด้วยการใช้สายไฟเส้นใหม่และเมื่อวันเวลาผ่านไปสายไฟก็ระโยงระยางดังภาพที่ปรากฏจริงเหรอ
ไม่จริงอันนี้มันสายโทรศัพท์ปะ
เขาบอกว่า เขาบอกว่าสื่อวงใน
ค่ะ
สื่อท้องถิ่นนู่นของเขาเขาบอกอย่างนี้อ๋อ
มันสายโทรศัพท์เปล่า
คือมันไม่ใช่แค่เยอะอย่างเดียวแต่ไอความระยงระยางเนี้ยแต่ทุกครั้งที่เห็นก็จะรู้สึกเป็นห่วงคนที่สัญจรไปมาอยู่แถวนั้นนะ
เดินไปเดินมาเนาะ
อืม
แต่ก็ มันน่าจะเป็น
นี่จึงเป็นสายเป็นสาเหตุหนึ่งที่บ้านเราจะใช้สายไฟลงดินยังไม่ได้ เพราะว่าแค่อยู่ข้างบนมันก็
มันมัน
หายากอยู่แล้ว
มันแก้ไม่ได้
ลงดินเข้าไปก็ไม่ได้อีก อันนี้ไม่ใช่นะพูดเล่น <laughs> อย่ามาเอาอะไรกันอย่ามาเอาอะไรกับใจข่าว
ไม่แต่มันเป็นห่วงไง
เป็นห่วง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 
แต่ว่าก็ไม่เคยมีข่าว ที่ว่าคนเป็นไรไหม มีไหม
มันเคยมีสายที่มันตกแล้วมันโดนคนอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันอาเวลาขับรถอะไร
เหรอ อ๋อขี่รถเครื่องผ่านใช่ไหมอืม
แต่ยังไม่เคยมีว่าหาไม่เจอใช่ไหมเช่นบ้านบูสมมุติว่าอยู่ดีๆบ้านบูไฟเสียเนี่ยก็ยังหาเจอนะว่าอันไหนเส้นไหนของบ้านบู
เฮ้ยเขาเขาเขาเข้ามาทำโดยเร็วเลยล่ะ
หาเจอ เออเร็วหาเจอด้วยนี่คือ skill เทพของเขา
แต่เอาจริงๆนะ
นะ
อะไร
เขาลากเส้น
พูดจริง
ก็นี่ไงก็
ไว
พูดจริงไหมเนี่ย
เลยเป็นก็เลยเป็นเช่นนี้
เออ
หาไม่เจอแล้วเส้นไหนเป็นเช่นนี้
นี่พูดจริงปะเนี่ย
ผมว่าจริง
เอาสิ
ไม่แต่เหมือนกับว่าเขาบอกว่ามันคือสายโทรโทรศัพท์หรือเปล่า
ก็เลยงอกเลย
ก็ไม่น่าพันขนาดนี้นะ
เยอะมากเลยนะ
ก็ ก็ผู้ใช้ผู้ใช้สายมันเยอะอะ
ใช่ไม่ค่อยว่างเขาไป
อืม ถ้า
พักก่อนพักก่อน
ถ้าเราไม่มีสิ่งนี้เราก็ไม่มีโพสต์นี้นะ
อาถูกคนก็ไม่รู้จักบ้านเรานะจะใช่เหรอวะ
อ่า
ไอ้ยังไงเนี่ยฮะ
ประเทศเราก็จะไม่เด่นนะ
ไม่ได้ ไม่ได้เราเด่นด้าน
ถ้าเราไม่มีอันเนี้ย
โอเค
อื่นดีไหม เรามีเรื่องเด่นๆตั้งเยอะ ชุดไทยเวลามาเที่ยวบ้านเราก็ใส่ชุดไทยไปตามวัดวาอารามเราก็เด่นอันนั้นอ่ะ
อ้าวนี่ ให้ไวรัลเรื่องอื่นดีกว่าเนาะ
ให้เราเรื่อง